ที่รักคะที่รักคะ สุไปซื้อเผือกหอม 5 โลครึ่ง เอามาไว้นึ่งให้ที่รักมาทานนะคะ แล้วก็เอาไปรับประทานที่ทำงานนะจ๊ะ มาดูมาดูมาดูนะคะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทานนะจ๊ะที่รัก รักนะคะ ชุบชุบ รักนะ ต้องเอาออกจากถุงนะ เดี๋ยวมันอบแล้วมันจะอันนี้นะ เผือกหอมนะ เพราะว่าผัวฉันชอบรับประทานนะ 5 โลนี่ก็เวลาคุณพี่มาก็จะทานครั้งละ2 โลนะ ทานนั่งทานเล่นนะ คุณพี่ชอบ โอ้ยหนูเล็กอะไรนะลูก โอ้ยไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร น้องอยู่ด้วยลูก น้องอยู่ด้วยหนูเล็กนะ Mommy love you นะคะ ลูกหนู หนูเล็ก Mommy love you ลูก โอ้โหหนู Mommy love you Mommy love you Mommy โอ้ยโอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โอ้ยไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ตัวใหญ่ เอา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 อย่า ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร หนูเล็ก ไม่เป็นไร โอ้โห เดี๋ยวน้องจะกะว่าจะนึ่งทานจักโลนึงสักสามลูกสามลูกนี่ก็โลแล้วนะ อันนี้5 โล 5 โลครึ่งมันก็ไม่ได้อันนี้เนาะดูที่เลือกดูที่เนี่ยเดี๋ยวคุณสามารถนี่ก็นึ่งแล้วก็ห่อไปทำงานเด้นะคะแนวกินให้คุณผัว เดี๋ยวฉันก็จะนึ่งกินจักโลสี่ลูกนี่ก็โลแล้วมันหนักเด้ แต่เวลานั้นแล้วก็อันนั้นอยู่นะก็มีอยู่ไม่กี่อันนะ แค่คุณสารับประทานนี่ก็สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วคุณสาชอบมากๆนะ ส่วนมันซื้อไปให้ยายแล้วนะมันคุณยายอาหารเยอะแยะเดี๋ยวจะนึ่งกินสักสี่ลูกนะนะเหลือไว้ให้คุณสามีพรุ่งนี้พอดีแหละนึ่งเสร็จคุณพานสามีรับประทาน เดี๋ยวสามีรับประทานแล้วก็ห่อไปทำงานนะคะนะคะนะคะโอเคไหมจ๊ะ โอเคค่ะ I love you นะที่รักค่ะ